อย่าทำอีกนะเน่งนะ
เอออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะดีแล้ว
แอบไว้ในใจได้อย่าขี่รถตามแบบนั้นผิดกฎหมาย
ดีกว่าดีกว่าอ่ะเคารพธงชาติกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาตามข่าวกันต่อค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะตามข่าวกันต่อคุณผู้ชมคะจะพาไปที่นครนายกไปดูคุณลุงคนนี้กันหน่อยเกิดอุบัติเหตุลุงคนนี้อายุหกสิบเก้าปีละขับกระบะไปชนเสาไฟที่เกาะกลางถนนคือชนจนเสาไฟหักนะคะแต่คุณลุงเนี่ยเจ็บเล็กน้อยลุงเชื่อว่าที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าบารมีพระสมเด็จคุ้มครองนะคะ
ความศรัทธาด้วยนะคะส่วนหนึ่งนะคะยังอยู่กันที่ความเชื่อความศรัทธานี้เป็นเรื่องของความศรัทธาในพระพิฆเนศค่ะที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยนะคะปรากฏว่ามีธุรกิจหนึ่งที่เกิดจากความศรัทธาหญิงสาวคนนึงเนี่ยคือเคยติดการพนันมาก่อนแต่ปรากฏว่ากลับเนื้อกลับตัวเพราะว่าอธิษฐานจิตกับพระพิฆเนศว่าจะกลับตัวแล้วเนี่ยนะคะแล้วขอให้กิจการการงานต่างๆรุ่งเรืองประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นอย่างนั้นนะคะร้านนี้ค่ะร้านชื่อว่ามาตาคเนชาอยู่ที่ทางเข้าอย่างอย่างเธอเนี่ยเคยติดพนันออนไลน์แล้วเธอเลิกมันก็ดีขึ้น
แล้วต่อยอดเป็นธุรกิจได้ด้วย
ค่ะ อ่าคุณผู้ชมนะคะอยู่ที่การกระทำของเรานั่นแหละนะคะพักกันสักครู่ช่วงหน้าไปดูหน่อยค่ะพวกนี้มันเอาใหญ่นะคุณผู้ชมเหิมเกริมมากเลยแก๊งทวงเงินแก๊งเงินกู้นี่ค่ะ ควงปืนบุกบ้านลูกหนี้ไปทวงเงินแล้วทานโทษนะคะในบ้านหลังนั้นมีคนแก่มีเด็กวิ่งหนีแตกกระเจิงขอร้องก็แล้วอ้อนวอนก็แล้วมันก็ยังไม่หยุดค่ะ
เด็กพี่เด็กเด็กเขาไม่รู้พวกหนูพี่พี่
ชีวิตคุณอร่อยแบบไหน อร่อยในตำนาน อร่อยในร้าน อร่อยในรถ อร่อยในใจเธอ ทุกรสชาติคือความอร่อยของชีวิตทำทุกวันของชีวิตให้อร่อยไปด้วยกัน มาม่าอร่อย
ออกไปสนุกแบบไม่สะดุดกับกลิ่นอับชื้นที่ผม ใหม่ Dove Micellar Fresh Nourishment ผสาน Aqua Peptide ล็อกกลิ่นหอม ช่วยลดกลิ่นอับชื้น Refresh หนังศีรษะสดชื่นถึงปลายผม ล็อกผมนุ่มหอมนานข้ามวัน ใหม่ Dove
เมื่อมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหารใช้อีโนยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารบรรเทาอาการท้องอืดอีโนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เรารู้ว่าผู้บริหารครอบครัวอย่างคุณมีหน้าที่ดูแลคนสำคัญมากแค่ไหน Rabbit Care จะแคร์คุณเอง
สวัสดีค่ะ
ด้วยการเทียบประกันรถ สินเชื่อส่วนบุคคล บัตรเครดิต ประกันสุขภาพที่ตรงกับความต้องการของทุกคน
Rabbit Care
โหไม้ด่างยังแพง
แต่ผิวโดนแดดซ้ำๆจนคล้ำด่างพัง
อยากผิวดูใสปังต้องซิตราไมคซิส
ผสานสารสกัดโสมเกาหลี วิตามินซีกันแดดสิบเท่า ช่วยผิวด่างคล้ำดูกระจ่างใส
ผิวตัวดูใสเด้งราวกับผิวหน้าใหม่ซิตรา พ่อ
มาผมช่วยเอง
นมที่มีดี นมตราหมี ยู เอช ที มีวิตามินดีสูง และแคลเซียมสูง อร่อย นมที่มีดี นมตราหมี ยู เอช ที
นี่เลยเบอร์ดี้ three in one โรบัสต้าเข้มถึงใจแล้วลุยต่อ เต็มรสกาแฟคั่วเข้ม
เข้มถึงใจ
ลุยต่อกัน
อืม ลุย
เบอร์ดี้ three in one โรบัสต้า
วันนี้ไม่มัดผมแล้ว ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสานสามส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน ผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
คนเราเป็นหวัดได้ทั้งปี เมื่อเป็นหวัดดีคอเจน ตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาลีเอตบรรเทาหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แชมพู
เห็นลูก happy กับทุกเมนู ชมยิ่งอยากทำอาหารให้อร่อย ชมเลือกแม็กกี้สูตรผัดกลมกล่อม ผลิตจากถั่วเหลืองที่หมักด้วยวิธีธรรมชาติ เพิ่มความอร่อยให้มื้อที่มีประโยชน์ จะผัดผักแม็กกี้ของสายฟ้า หรือไข่เจียวที่พายุชอบ ก็
อ่ามองกล้องแบบนี้นะคะ อร่อยไหมคะ
แม็กกี้ทุกจานหอมกลมกล่อม
เนสกาแฟซองเนี้ย ดมยังไงก็หอม
เพราะเนสกาแฟ Blend and Brew หอมกลิ่นกาแฟแท้ๆ รสชาติก็กลมกล่อมไม่เหมือนใคร
มีซองนี้
ถูกช่วงเวลาก็หอม
เนสกาแฟ Blend and Brew
นี่ท่าใหม่หนู
แม่ก็มีของใหม่มาให้เหมือนกัน
ใหม่ไมโลนมถั่วเหลือง มีนมถั่วเหลืองและมอสกัดจากข้าวบาเล่ให้โปรตีนและกรดอะมิโนจำเป็น เก้า ชนิด ลุยทุกสิ่งใหม่
อร่อย
ใหม่ไมโลนมถั่วเหลือง ลองเลย
ชีวิตมีฝันเติมข้อดี ดื่มสกอตคอดี้เครื่องดื่มถั่งเช่าสกัดอร่อยดี ดื่มง่าย สดชื่นดี มีสมุนไพรจีนดี มีวิตามินบีรวมดี ไม่มีคาเฟอีน ว้าว ดื่มสกอตคอดี้ข้อดีเต็มขวด
คนเราเป็นหวัดได้ทั้งปี เมื่อเป็นหวัดดีคอเจน ตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาลีเอตบรรเทาหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คำว่า Earth สะกดยังไงลูก สนุกกับการเรียนรู้พร้อมมื้อเช้าแสนอร่อย ใหม่โกโก้ครันช์ ดี เอช เอ สนุกกับซีเรียลผสม ดี เอช เอ รูปตัวอักษร
อร่อย E A R T H ครับแม่
โกโก้ครันช์ ดี เอช เอ สนุกกับการเรียนรู้ได้ทุกเช้า
เนสกาแฟซองเนี้ย ดมยังไงก็หอม
เพราะเนสกาแฟ Blend and Brew หอมกลิ่นกาแฟแท้ๆ รสชาติก็กลมกล่อมไม่เหมือนใคร
มีซองนี้
ถูกช่วงเวลาก็หอม
เนสกาแฟ Blend and Brew
ผ้าก็แน่นแถมคราบก็หนักอีก
จะหนักแค่ไหน
แค่ช้อนเดียวก็เอาอยู่
ใหม่ Breeze Excel สุดเข้มข้น plus พลังช่วยขจัดคราบหนัก plus พลังความหอมนาน สะอาด หอม ครบจบในหนึ่งช้อน Breeze Excel สุดเข้มข้น
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart ที พี เอ็น รับบิดสิริราช
แปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีตามข่าวกันต่อที่นี่คุณผู้ชมไปดูแก๊งทวงหนี้กันเหิมเกริมไม่หยุดโดยเฉพาะแก๊งนี้เหิมเกริมจริงๆควงทั้งมีดสปาต้าทั้งปืนเนี่ยบุกไปทวงหนี้นะคะที่บ้านแห่งหนึ่งแล้วที่เนี่ยมีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่ร้องขอยังไงเจ้าแก๊งทวงหนี้ก็ไม่ฟังนะคะสุดท้ายทั้งเด็กทั้งคนแก่หนีกระเจิดกระเจิงไปหมดเลยแล้วดูคลิปที่เขาถ่ายเอาไว้ได้คุณผู้ชม
พี่พี่ผมรู้กาพี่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 หนูขอพี่พี่ผมหนูกราบพี่พี่ผมหนูกราบพี่พี่ น้องอันนี้น้องพี่น้องเด็กเด็กพี่เด็กเด็กเขาไม่รู้พวกหนูพี่พี่ขอพี่ พี่พวกหนูขอพี่ พี่พวกหนูขอพี่พี่พวกหนูขอ พี่ พี่อย่าทำ พี่ พี่พี่ขอพี่อย่าพี่